กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม การทำบาปทำกรรมทางใจ มันก็เป็นธรรมดา มันหนักมันไม่โปร่ง แต่พอต่างคนก็ต่างแสดงออก ซึ่งการให้อภัย การให้อภัยเป็นอภัยทาน เป็นทานอันเลิศที่สุด ในการให้อภัย เป็นทานอันเลิศที่สุดทานอันประเสริฐที่สุดเหมือนกัน เรียกว่าอภัยทาน การให้อภัย คือว่าเป็นการให้อันยิ่งใหญ่ เหมือนกัน ในการให้ทั้งหลาย การให้ข้าวของเงินทองเนี่ยยังไม่ใช่ยังไม่ประเสริฐเท่าไหร่ เพราะการให้ข้าวของเงินทองนี่มันยังมี วัดด้วย ปริมาณข้าวของที่มีอยู่ เราให้ทานไปแค่ไหน อย่างเรามีร้อยบาท เราให้ทานไปหนึ่งบาท มันก็ยัง ยังมีอยู่เก้าสิบเก้าบาท แต่ให้อภัยทาน ที่เราเคย คิดไม่ดีต่อกันไว้แต่ปางก่อน มันหมดเลย มันขาดไปเลย พอเราคำว่าให้อภัยตอนนั้น มันไม่เหลืออะไรติดไว้ในใจอีก มันเบามันสบายไปเลย ถึงว่าเป็นการให้อันเลิศ อันประเสริฐสุด ฉะนั้นพวกเราต้องทำความเข้าใจความอิจฉาริษยาความน้อยเนื้อต่ำใจความอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ มันเป็นการ ที่เรียกว่า เป็นการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร พระเจ้าอโศกมหาราช ท่านในตำแหน่งมหาราชอันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การให้อภัย ไม่ลบลาเหมือนกับแต่ก่อนไม่โกรธเคืองเหมือนกับแต่ก่อน แต่ก่อนใครพูดอะไรผิดหูเลยพระขันจ้วงเลย ตอนมเหสี ลอง อิจฉาต้นโพ ดูที่คนไม่ธรรมดาคนความอิจฉาริษยาของคน หาว่าพระเจ้าอโศกมาทุ่มเทอยู่กับแต่ต้นโพ มาไหว้ต้นโพมาบำรุงรักษาต้นโพ มเหสีลองว่าพระเจ้าอโศกเอาใจออกห่าง ก็เลยวางแผนกับบริวาร ฆ่าต้นโพ ด้วยการต้มน้ำนมเดือดๆมาเทราด ต้นโพ เอาก้างปลามาทิ่มแทงเปลือกต้นโพ เอากระดูก ไก่กระดูกอะไรต่ออะไรต่างๆมาตีเข้าไปในต้นโพ บอกราชบุรุษว่านี่จะให้ปุ๋ย ต้นโพ แต่สุดท้ายมาต้นโพตาย ปะโท เป็นผลงานของใคร ที่ทำให้ต้นโพตายได้ ไอ้มเหสีรองก็ ออกมาเสนอหน้ารับเลย ว่าหม่อมฉันเองเนี่ยเป็นคนวางแผนที่จะฆ่าต้นโพให้มันตาย เพราะมหาราชออกห่างหม่อมฉันนี่ ชักพระขรรค์ออกมาเลย ราชบุรุษขวาง ท่านมหาราชพระขรรค์ไม่เคยเปื้อนเลือดมานานแล้ว อย่ามาเปื้อนเลือดเพราะเหตุนี้เลย ไม่ให้ฆ่าโดยตัวเอง แต่หาว่ามีใครบ้างเป็นคนร่วม ใครบ้างเป็นคนร่วมมือที่ทำให้ต้นโพนี้ตาย เอามาให้หมดญาติพี่น้องมีอยู่เท่าไหร่ เอาไปประหารชีวิต เอาไปหมด ญาติพี่น้องเอาให้ราชบุรุษเอาไปจัดการให้หมด คนความอิจฉาริษยาความโลภ ความโลภของคนนี่มันไม่ธรรมดา วันก่อนนั้นเราไปกับสีทนเอ้า ถังแก๊สอันนี้แต่ก่อนเคยใส่โซ่ไว้ ตอนนั้นเราจะเอาขึ้นไปที่กุฏิหลวงปู่ เขาใส่โซ่ไว้ แต่พอไปเมื่อสองวันก่อนสามวันก่อนเอาเอาโซ่ออกแล้ว เราก็เลยเอามาให้ที่ทนเอามาเก็บ ถังแก๊สตั้งแต่สมัยนู้น ปี สามเท่าไหร่จำไม่ได้ที่มีคนไปพักอยู่ข้างล่าง เนาะ มีเตา เตาต้มน้ำอยู่ข้างล่าง ก็เลยเอาถังแก๊สถังนี้ไปใส่ไว้ แต่พอตอนหลังมาคนไม่อยู่แล้วเราก็ เตาไม่รู้เราเอาเอาออกแล้วหรือยังแต่จำไม่ได้ เตาต้มน้ำโดยแก๊สรุ่นแรกๆนั่นความโลภมันแสดงออก ความหลงมันแสดงออก ความอิจฉาริษยามันแสดงออกได้หมด คนไม่ได้คำนึงถึงเรื่องศีลธรรม ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เป็นอะไร ตัวเองคิด เองเลยทุกอย่างตัดสินเอง แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศีลธรรม ฉะนั้นจิตใจมันก็เลย เหี้ยมโหด มันก็มาทำลายตัวมันเอง ทำสมาธิภาวนาเดินจงกรมทำอะไรต่ออะไรก็ตามมัน มันไม่เป็นไปกับมรรค เพราะมันมีความโลภหรือความโกรธหรือความพยาบาทอาฆาตจองเวร อยู่ภายในลึกๆมันก็เลย ไม่เป็นไปเพื่อ ศีลธรรม ไม่เหมือนกับคนในครั้งก่อนในสมัยพุทธกาลนี่ ทำไมท่านฟังธรรม หรือท่านเห็นอะไรอย่างบัณฑิตสามเณร ท่านเห็นผมตกลงไปใส่ดิน แต่ท่านต้องการอยากจะเรียนกรรมฐาน แต่พอผมผมตกลงไปใส่ดินท่านก็พิจารณาว่าเออผมเมื่อก่อนอยู่บนหัวของเรา หวงแหนรักษามากมาย แต่พอมันลงไปคลุกเคล้ากับดินมันไม่เห็นมันมีค่าอะไร จิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสได้ในชั่วขณะจิตเดียว หรือพระ สารีบุตร ที่ได้ฟังธรรมจากพระอัจฉริ ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ เหตุดีผลดีเหตุชั่วผลชั่ว ถึงว่าเยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุเห็น ฟังแค่นี้ พระสารีบุตรก็มีดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา แล้วก็ถามข่าวข่าวกันว่า รู้ว่าพระอัสสชิเป็นปฐมสาวกองค์ที่ห้า ตอนนี้พระผู้มีพระภาคอยู่ที่ไหน พระอัสสชิก็บอกว่าอยู่เวฬุวัน แล้ว พระคุณเจ้าจะไปยังไงบอกเราเป็นอนาคาริก เป็นบุคคลที่ไม่มีบ้าน เราก็เที่ยวโปรดสัตว์ไปเรื่อย เออถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันมีภาระที่จะต้องกลับไปหาสหาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ท่านก็เรื่องของท่านเราก็เรื่องของเรา แต่พระสารีบุตร เป็นบุคคลที่ รำลึกถึงบุญคุณของพระอัสสชิอยู่ตลอด ถึงเวลาจะนอน จะต้องกำหนดทิศก่อนว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ใด พระอัสสชิประทับอยู่ที่ใดนอนอยู่ที่ใด พอกำหนดได้ความรู้ขึ้นมาแล้วก็จะถวาย สักการะพระผู้มีพระภาค แล้วก็ถวายสักการะพระอัสสชิ แล้วก็จะดึงศีรษะที่นอนมันหันศีรษะไปทางพระอัสสชินอน เป็นบุคคลที่รำลึกถึงบุญคุณของคน ถึงแม้เวลานอน พอภายหลังมาได้ข่าวพระอัสสชิปรินิพพานแล้วพระสารีบุตรก็ จะหันศีรษะไปทางเชิงตะกอนเชิงที่เผาศพพระอัสสชิ เรียกว่ามีบุญคุณกับตัวเอง ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลาย เขาจะ ไม่ เอาความโลภมาเป็นตัวนำ หรือเอาความหลงมาเป็นตัวนำในการปฏิบัติ บัณฑิตทั้งหลายนั้นเขาจะเอาความรู้มาเป็นตัวนำในการปฏิบัติ รู้แจ้งเห็นจริงตามสัจธรรมตามแนวทางของสัจธรรม ตามแนวทางของมรรค นั่นถึงจะเป็นบัณฑิต สำหรับคนพาลก็เอาตัวความโลภมาเป็นตัวนำ หรือเอาความหลงมาเป็นตัวนำในการปฏิบัติ มันก็นับวันที่มันจะตกต่ำเรื่อยไป เพราะไม่ได้เอาสัจธรรมมาเป็นตัวนำในการปฏิบัติ ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติของสงฆ์ในครั้งก่อนมันถึงแตกต่างกัน หรือพวกอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน อย่าง อนาถบิณฑิกเศรษฐีมาเยี่ยมเพื่อน อยู่ที่เมืองราชคฤห์ เพื่อนก็บอก มานั่งจัดห้องให้พักแล้วก็นั่งคอยอะไรอยู่นั้น เอ๊ะธรรมดาเพื่อน เรามาเยี่ยมก็จะทักทายปราศัยทำอะไรต่ออะไร อันนี้ให้คนใช้หาน้ำหาเนื้อมาให้แล้วก็เฉยไป สั่งการสั่งงาน กูรีกูจออยู่กับเรื่องการเรื่องงานที่จะนิมนต์พระเจ้ามาฉันบิณฑบาตของวันรุ่งขึ้น พอเสร็จจากการสั่งงานสั่งการนะพอเพื่อนเข้ามาก็เลยถามว่า ท่าน สหายมีอะไร พระเจ้าพิมพิสารจะเสด็จมาที่นี่หรือ ท่านถึงไม่เยื่อใยกับเราเลย ท่านถึงไปสั่งการสั่งงานเรื่องอาหารการฉันเรื่องอะไรก็มีอะไรต่างๆอยู่เป็นเวลานานพอสมควรท่านถึงมาหาเรา โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เรา ได้นิมนต์พระเจ้ากับพระสงฆ์สาวกมา ห้าร้อยองค์ มาฉันที่คฤหาสน์ของเราเราถึงได้ต้องสั่งงานสั่งการ เพราะคนห้าร้อยคนมาที่นั่งที่อะไรต่ออะไรนี่เราจะต้องจัดที่ ที่ไหนที่เราจะถวายพระผู้มีพระภาคที่ไหนที่เราจะให้พระสงฆ์สาวกนั่ง เราก็เลย ขอโทษท่านด้วยว่าเพราะเราไปพาลวันอยู่กับเรื่องงานเรื่องการ หรือ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วหรือในโลกนั่น เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ท่านพักประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน สำนักของพระเจ้าพิมพิสารสร้างถวาย โอ้โห คืนนั้นทั้งคืน ลำพึงอยู่ในใจอย่างเดียวว่าพระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นแล้วหรือในโลก พระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นแล้วในโลก ใช้คำบริกรรมว่าพระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นแล้วในโลกเป็นคำบริกรรมภาวนาอยู่ตลอดคืน ยินดีที่จะไปถวายสักการะ รอเวลาที่จะสว่าง ประตูเมืองจะเปิดเพื่อจะออกไปนอกเมืองได้ พอประตูเมืองเปิด ก็ไปคอยอยู่ที่ประตูเมือง บอกสหายว่าเราจะไปเราไม่รอแล้วที่ว่าจะให้พระผู้มีพระภาคมา ถึงคฤหาสน์ของท่านเราจะไปพบท่านใน ที่ประทับของท่านเลย พอเดินออกจากคฤหาสน์ไปมันยังมืดอยู่ เดินไปก็หยุด เดินไปก็หยุด โดยธรรมชาติของพวกเศรษฐีคหบดีต่างๆเขาจะระวังภัย ว่าจะเกิดอันตรายกับเขาไหม เดิน สุ่มๆไปในมืดความมืด จิตคิดขึ้นมาทันทีว่า ถ้าท่านก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ท่านจะพบ สมบัติอันมหึมา ที่เป็นอริยสมบัติ ถ้าท่านหยุดอยู่ สมบัติอันมหึมาอันนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไป ก็เลยพยายามก้าวไปเรื่อยๆจนกว่าออกไปถึง ประตูเมืองประตูเมืองเขาก็เปิดกัน มันก็เดินเข้าไปในวัด พระผู้มีพระภาคมาเสด็จเดินจงกรมรออยู่ที่ประตูวัดนะ พอ เข้าไปก็ พระผู้มีพระภาคก็ทักชื่อออกมาเลย ท่าน เศรษฐีท่านเศรษฐีหรือ หม่อมฉันกับผมเศรษฐีเมือง สาวัตถี ด่วนมาถึงตั้งแต่เช้าเลยคงจะมีอะไร อยากถวายสักการะพระผู้มีพระภาค ก็ได้ถวายสักการะพระผู้มีพระภาค แต่เช้าตรู่ เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของหม่อมฉัน พอพระเจ้าพูดถึงเรื่องอนุปุพพิกถาศีลกถาภาวนากถาอริยสัจสี่ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันขึ้นมานะ ฟังถึงสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธ จิตใจก็ ทิ้ง สังโยชน์ทั้งสามข้อโดยเด็ดขาด คือตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ก็ได้เวลาที่พระผู้มีพระภาคจะเสด็จ คฤหาสน์ของเพื่อน ก็ได้เดินตามพระผู้มีพระภาคไป ในเฝ้าพระผู้มีพระภาคแต่เช้าตรู่ ทนอยู่ไม่ได้ที่อยากจะถวายสักการะพระผู้มีพระภาครอให้ไปเสด็จคฤหาสน์ มันทนไม่ได้ อยาก เห็นอยากพบอยากถวายสักการะ แค่ได้ยินชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นแล้วในโลก ก็มีจิตใจที่น้อมเอียงมาอยากจะถวายสักการะ เพราะมันไม่มีความโลภเป็นตัวนำ ไม่มีความโกรธไม่มีความหลงเป็นตัวนำ เพียงแต่ว่าอยากจะถวายสักการะพระผู้มีพระภาค ในระหว่างที่ก่อนจะเสด็จ คฤหาสน์ของเพื่อน ก็สมใจ ที่ตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติธรรมในครั้งก่อนกับครั้งปัจจุบัน มันเห็นความแตกต่างกันได้ชัดเจน อย่างการเสียสละการอะไรต่ออะไรต่างๆเกี่ยวแก่กับกิจกรรมต่างๆร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันทำอะไรต่ออะไรต่างๆตั้งใจที่จะทำ ในกิจกรรมนั้นๆดังนั้นวันนี้พูดแค่นี้นะให้